ปทุมธา ปทุมธานีได้แต้ม ปทุมธานีได้แต้ม ธัญบุรีได้แต้ม คือ
มปทุมธานีได้แต้ม ดี มปทุมธานีได้
เปิดแพ็กขัดยาครับจะเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟหาเจ้าจิเปิดแปร เชียร์ชงย้อนนิดนึงเจ้าจิตีหัวนี่
ดี
ดีครับโอ้โห
ปทุมธานีได้แต้มมปทุมธานีได้แต้ม15-11ตัดรับเปลี่ยนแดน